อ่ะมาแล้วครับขบวนเจ็ดห้านะครับผม ตอนนี้ช้าอยู่สิบเจ็ดนาทีนะครับผมกำลังจะผ่านเครื่องกั้นบ้านเดื่อนะครับผม เอ่อตอนนี้ห้าโมงสิบห้านะครับผม ไปฮะ มา มาแล้ว โอ้ มาแล้ว โห หนึ่งสองสี่สี่ ไปแล้วครับขบวนเจ็ดห้า โอ้ โอ้ตรงนู้นโค้งสวยนะครับผม เพิ่งเห็น โอเค อ่ะเจอคลิปหน้านะครับผม